นี้สิ่งสำคัญมากๆก็คือเรื่องการรักษาโลกใบนี้
บริษัทเข็มเหล็กจำกัดผู้นำทางด้านนวัตกรรมการก่อสร้างสีเขียว Green Construction Kick Off จัดงานยิ่งใหญ่ของวงการธุรกิจก่อสร้างแปดสิบแปด Green Day
มีการติดเกณฑ์นะครับทำให้โลกของเรา นั้นได้รับการดูแลอย่าง คำว่าความยั่งยืนโลกที่น่าจะดีขึ้นนี้นะ ครับจะแล้วก็
โดยมีนายประเสริฐธรรมนุนกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารเป็นประธานเปิดงานพร้อมด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านการก่อสร้างและผู้สนใจเข้าร่วมงานคับคั่ง
เพื่อนๆนะครับนะที่อยู่ทั้งในวงการแล้วก็ ก่อนนะครับผมชัยโตประเสริฐ เยอะมากที่เป็นอดีตนายกสมาคม
นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากนายนฤทธิ์เทิดสถิรศักดิ์ เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน หรือ บี โอ ไอ มากล่าวถึงบทบาทของ บี โอ ไอ ในการสนับสนุนผู้ประกอบการในทุกภาคส่วน เพื่อผลักดันประเทศไทยเข้าสู่สังคมคาร์บอนต่ำ และเป็นผู้นำเศรษฐกิจสีเขียวของภูมิภาค ไฮไลท์ของงานคือมีผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อม การก่อสร้าง และเทคโนโลยีสีเขียว แสดงความเห็นและให้ข้อมูลเชิงลึกที่เป็นประโยชน์
การรวมตัวของภาคเอกชนเนี่ยคงต้องจัดตั้งมาเป็นสมาคมนะครับหรือเป็นสมาพันธ์อันหนึ่งนะครับนะเราก็เลยก่อตั้งขึ้นมาก่อน ชื่อ Low Carbon Construction นะครับ Technology and Technology นะครับชื่อย่อคือ แอล ซี ที เอ ก็จะกลายเป็นการรวมตัวของภาคเอกชน แล้วมีคณาจารย์ที่ที่ช่วยในการทำวิจัยนะครับเพื่อเอาไปคุยกับภาครัฐที่จะออกนโยบายที่เกี่ยวกับเรื่องกรีนเพราะทุกคนในโลกใบนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือประเทศไทยเองเนี่ยเราก็ให้เขาเรียกว่า ไปเซ็นกับต่างประเทศไว้หมดแล้วนะครับว่าเราเนี่ยจะต้องลดการปลดปล่อยคาร์บอนนะครับอย่างน้อยเนี่ยในปี สองพันห้าสิบ คือ carbon neutral คือให้มันกลายเป็นเป็นศูนย์ศูนย์อะ